บทสรุป 1. ราคะโทสะโมหะ ในส่วนใดของกามภพที่สกทาคามียังต้องทำลายหรือละ 2. สกทาคามีคือผู้ยังต้องมาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียวนั้นคือโลกส่วนใด คือสกทาคามียังต้องมาสู่กามภพเพราะยังไม่พรากจากกามแต่เป็นผู้เริ่มทำลายกาม ได้แก่บุคคลสามจำพวกที่ยังประกอบแล้วด้วยกามโยคะและภวโยคะเป็นอาคามี บุคคลสี่จำพวกที่ยังละโอรัมภาคิยะสังโยชน์ไม่ได้ คือเริ่มทำลายกามแต่ยังทำลายได้ไม่หมด สกทาคามีเปรียบได้กับบุคคลตกน้ำที่เป็นพวกว่ายเข้าหาฝั่ง โสดาบันเปรียบได้กับบุคคลตกน้ำที่เป็นพวกลอยตัวและเห็นฝั่ง แต่ยังไม่ได้ว่ายสู่ฝั่ง อินทรีย์ห้าของสกทาคามีแก่กล้ากว่าอินทรีย์ห้าของโสดาบันที่เป็นเอกพีชี ซึ่งมาสู่ภพมนุษย์คราวเดียว กามที่ดีกว่าประณีตกว่ากามของมนุษย์คือกามอันเป็นทิพย์ แต่สกทาคามียังไม่ถึงการหมดกาม ภพที่สกทาคามีไปไม่ได้ ได้แก่ผู้สิ้นสัญโยชน์สามพ้นแล้วจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย รูปภพและอรูปภพไปไม่ได้เพราะผู้พอประมาณในสมาธิและยังไม่พรากจากกามยังต้องเป็นอาคามี ตัวอย่างของภพที่สกทาคามีมาเกิดได้แก่เทวดาชั้นดุสิตในมิคสาลาสูตร เมื่อตัดภพที่สกทาคามีไปไม่ได้ออก ด้วยเหตุของสังโยชน์ที่ละได้และกำลังของอินทรีย์ห้าที่แก่กล้ากว่าเอกพีชีรวมถึงกำลังของอินทรีย์ห้าในส่วนของการเป็นผู้ทำพอประมาณในสมาธิ จึงทำให้กรอบของความน่าจะเป็นไปได้ของการมาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียวที่สกทาคามีจะมาเกิดได้ คือกลุ่มของเทวดาในกามภพ ซึ่งเป็นส่วนของกามอันเป็นทิพย์ในกามภพที่สกทาคามีกำลังเริ่มละสังโยชน์ในส่วนนี้จนกระทั่งราคะโทสะและโมหะสิ้นไป